สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Series
Our Skyy เพื่อนายแค่หนึ่งเดียว
Behind the Scenes
สุดท้ายแล้วจริงๆ
สุดท้ายละ
สุดท้ายแล้ว
เราก็เก็บทุกอย่างแล้วทุกคนอันเนี้ยก็คือรู้สึกว่าจะมีแค่สองอันนะ
ก็เลย
เท่าที่เราเห็นใน playlist ของเขานะคะทุกคน
ใช่ ก็มาไม่ move on นั่นแหละก็อยากมาเก็บเบื้องหลังต่อนะ
ให้ได้หมดนะคะ มาดูเบื้องหลัง Our Skyy กันนะคะ
ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะกลับไปที่เรือนกันค่ะทุกคน
เออ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist
Exclusive for Member
จ้า แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับผม
ครับ
ไปไปที่อันแรกก่อนเลยจ้า
อ่า ตอนที่แบบวิดีโอคอล
ชุดไหนหนาวสุดคะ
พูดได้เหรอพูดได้พูดได้เหรอพูดเลยชุดค่ะ
ใครใครหาชุดให้คะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ พูดได้อีกเหรอพูดได้ต้องถามอีกอ่ะพูดได้เหรอ
บูอีกแล้วเหรอเป็นยังไง
ไม่เคยแพ้เลย
ผมถีบก่อน
ผมอยากเล่นแบบนี้มานานเป็นอเจ้า
เป็นอเจ้า
ผมขอเป็นนายบ้างเถอะสิบสอง อี พี ที่ผ่านมาผมเป็นเบฟไปแล้วแค่สอง อี พี ขอเป็นนายบ้างหน่อยเพื่อปาล์มแค่หนึ่งเดียว
เพื่อปั๊มแค่หนึ่งเดียว
ไม่เคยร่ำขอนายขนาดนี้ครับ ก็ยากดีขอรับ กระผมขอรับ
เห็นปุ๊บนี้แหละวางท่าเราเป็นเราเป็นต่อเบอร์หนึ่งรับน้องรับน้อง
เร็วสีธาตุใหม่เดินไปหาอย่างนี้
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่ม
ชอบมากเลยลูก
รู้ว่าเขาชอบขอรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
กินในครัว
จะไปกินในครัวกับบ่าวคนอื่นขอรับ
ปวดไปหมดแล้วขอรับเรียกว่าหงิกยังไม่สั่นนะเรียกว่าชินแล้ว
กี่ take กี่ take
สี่ห้า take กันมา
มันยาก
กันอยู่เนี่ย
มันยาก
ต้องยากอยู่แล้วสิขอรับเพราะว่ากระผมเนี่ยไม่ค่อยได้พูดคำว่ากระผมกับขอรับยังไงล่ะขอรับ
ต้องพยายามพูดให้ตัวเองเคยชินชอบ
จงหลุด
ได้อยู่นะ ชินเป็นอยู่แล้ว ชึบ โอเคเรียบร้อย ได้เปลี่ยนบทบาท จากที่ถูกสั่งเป็นสั่งเขาบ้าง
สนุกไหม
สนุกดีครับ
You surprised by the idea that we study to the kids uncommon in the time
คำยุคเก่า ทำให้เราพูดแล้วงง คำยุคเก่าว่าเขาพูดกันไปได้ยังไง จริงเขาจริงเราไม่จริง
ปวดขาไม่ใช่ตรงนี้
โอ้ย
ว้าว
โอ้ย สั้นจุด
โจดมากไปค่ะ
โอ้ย สั้นจุดมากค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันอัน
จริง ที่ก้อนที่สองจ้า
ค่ะ
เฮ้ยสอนสอนจีบ ต่างหู
เอามันหยิบว่าหยิบว่า
จังหวะตกหลุมรัก
เองก็ปล่อยสิข้าให้ถอยเอง
<laughs>
โอ้โหหน้าใสเลยเขาบอกจะถ่ายคอนต่อ
ไม่คอนแล้ว
เอาคอน นี่ล้างซะแล้วทำยังไงล่ะ
เค้กเหรอ
นี่มันจะยากอะไรล่ะเออ
อ๋อสงกรานต์
แล้วน้องโตขนาดนี้แล้วอายุเท่าไหร่แล้วมันเรียกแป้งมากหรอก
เออ เอ้ย ทำไมอะลูก
น่ารักกว่า
เออกลับมาแล้ว
กลัวเข้าตาเนาะ
ลมแรงอยู่กับฝนตกเลย
มันตลก วันนี้ลมแรง
เอาไปไหมออกจากหัว
ก็ตั๋วเครื่องบินที่ผมจะบินไปกับมึงคืนนี้
โถ
ฉันปีโตหอมันเคยไหน
เสียงเพราะ แต่นี้ต้องเป็นเพลงนี้ป่ะ
ต้องมีนะ
คิดเองคิดให้แหละ
เออ
เซตลิส อ้าว กาม จบจริง
ว่าทุกคน
จบแล้ว สั้นแบบ
สั้นจุด ได้ใจ
ถือว่าได้ทำแล้วนะคะทุกคน
แต่ว่าก็อยากเก็บให้ครบทุกอย่างทุกคนแต่ว่ามีอยู่แค่สองอันนะก็เลยมาแบบ
จุ๊บจี๊บ
จุ๊บจี๊บนะคะก็ถือว่าได้ให้ หายคิดถึง
ถึงแบบ complete
แบบ complete จริง
เออเรียกว่า complete สำหรับพวกเราและแบบเก็บจบครบ
เก็บจบครบจึ้ง
แล้วนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันเนาะว่า
ที่อยู่เป็นกำลังใจ
ใช่ที่อยู่ด้วยกันมาแบบาน
ๆยาวน นะตั้งแต่ วี อาร์
วี อาร์
จนถึงตอนนี้
จริง
ใช่อยู่เป็นเพื่อนที่น่ารักจริงๆนะคะ
ใช่ได้แบบมีการแบบพูดคุยอะไรเงี้ยกับหลายๆคนที่มาเม้นบ่อยๆจน
คือเราเรารู้สึกว่า
จำกัน ได้เลย
ทุกพุธอ่ะจะเป็นวันที่ทุกคนต่างเฝ้ารอ
เออรอคอย
เราก็เฝ้ารอเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ได้แบบได้พูดคุยกับทุกคนแบบ
ฉ่ำ
เยอะมากบ่อยมาก
มาก
จริง
จริงแล้วแบบน้องๆก็ชอบคัดลาวีดอะไรเงี้ยไปลง
ตลกมากเลยทุกคนก็มีความสุขแล้วกันเนาะตลอดระยะเวลาที่ดูกันมายาวๆ ตั้งแต่แบบ วี อาร์ จริง ๆ จนมาถึงแบบเบื้องหลัง
ใช่
Our Skyy นี้เลยนะ ก็แบบ happy มากๆ ดู
ต้องนะคะ
ดูกี่ตอนกี่ตอนก็ได้ยิ้มได้เขิน
เนอะ
ได้อะไรตลอดเลย ถึงแม้มันจะมีความเครียดปนอยู่บ้าง แต่มันก็ยังมีความเขินปะปนอยู่ในนั้นทุกๆตอนให้แบบไม่เครียดมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งก็รู้สึกดีแล้วก็ complete มากแล้วทุกคนตอนนี้เนอะ
ใช่ค่ะ นะคะก็
ก็
ถือว่าเราได้ปิดฉาก Our Skyy เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวเรียบร้อย
ส่งคุณหนูหนึ่งเดียวกับนายปาล์มเนาะถึงฝั่งละ
ใช่
แล้วก็จะเตรียมตัวรอ
รอ
เรื่องหน้า
ผลงานในปีสองพันยี่สิบห้า
เตรียมรอ
ฉันเชื่อว่าต้องมี
มีแน่นอน
มันจะพลาดไปได้ยังไงอะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยคือไม่ได้ผิด
ไม่ได้
ผิดมากผิดมากจริง
นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันในเรื่องใหม่แต่ว่าทุกคนเรายังมีคอนเทนต์มากมายนะคะ
เออ
ในช่องของเรา
ใช่
อยากเลือกดูอะไรเลือกดูได้เลย Vlog Lifestyle ก็มีคอนเสิร์ตจุกจึง
vlog ต่างๆ React
ซีรีส์
ต่าง
React โหยเยอะแยะมากมายอนิเมะ เอ็ม วี เกาลงเกาหลี
เผื่อจะมีสักคอนเทนต์หนึ่งที่ทุกคนแบบ
เยอะแยะมาก
ชื่นชอบ
ถูกใจ
ชอบและถูกใจนะคะทุกคน
อะไรแบบเนี้ย ก็ลองไปชิมกันได้นะคะก็ดูทุกคอนเทนต์ที่พวกเราทำเลยหวังว่าจะไม่ทิ้งกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเพื่อเฝ้ารอน้อง
ใช่ ผลงานของน้องทั้งสองคนนะคะ
ใช่ อีกครั้งหนึ่งจ้า
ๆ ครับผมวันนี้พวกเราทั้ง สามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย